พี่ใส่เสื้อแขนยาวได้ไหมครับ ผมกลัวดูพี่แล้วคืนนี้นอนผวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยกแขนแม่แหร่งทั้ง ถ้าสักขาจะขนาดไหนไม่เอาตีนมาก่ายหน้าคนดูเลยเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นโอ้โหดูแต่ละโดดิ ALEE ถูกไหมก่อนแกจะไปอย่างเงี้ยอ่ะพอแกสักตรงนี้เสร็จแกก็วาดให้ผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วแม่งมาระบายถมดำตรงเนี้ยไอ้ตรงซอกๆเนี่ยน่าโชว์อีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยบางคนเขามาดูตอนที่สักไม่ทันคนดูมาดูตอนผมสักทันไหมอะถ้าทันผมจะไม่ต้องโชว์อีก ชนะจนเบื่อใช่ชนะมา2 รอบแล้ว แล้วก็คิงหายไป2 วัน วันนี้ไม่ออน9 ชั่วโมง เพราะเพื่อนผมเพิ่งนอนตอนประมาณช่วงบ่าย มันผวา
ถ้าเฮียซักข้อกูว่าชูคอทั้งสตรีม
อะไร มันไม่ได้ชูแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว ตั้งแต่ได้ลายใหม่มาแขนไม่ตกเลยนะครับเนี่ยโอ้ โหดูเอ้ยน้องก็พูดไป โอ้โหดูน้อง น้องพูดกับพี่ดิ ชนะเขาแค่2 รอบพี่เสียจนเขาสร้างบ้านได้หลังโอ้สภาพจะกี่รอบก็ได้กี่รอบมันก็ไม่มันมึงไม่เคยได้ยินข่าวหรอวะจะกี่ปีอ่ะจะแพ้กี่ปีกี่ปีอ่ะสักวันหนึ่งอ่ะเขาค่อยมาแก้แค้น เหมือนในหนังอ่ะ มึงติดเข็มติดเข็มพ่อมึงอ่ะกูติดเข็มกูไปนอนโรงพยาบาลดิให้เขาเจาะเล่นเลย
ถ้ากู1-1 ชนะ
ขอดูรอยสักหน่อยครับเดี๋ยวก็หาว่าผมโชว์อีก
ขอแม่หม่มเป็นเมียได้ไหม
เดี๋ยวก็หาว่าผมโชว์อีก
เรียกพ่อสิลูกลี่
ครับพ่อ
ค่าขนมเด็กน้อยหยอกเล่นครับ
ค่าขนมเด็กมาเอ้ยขอบคุณครับน้อง จับหูฟังไม่พักเลยก็หูฟังมันไม่ตรงที่ผมก็เลยขยับ โอ้ผิดอะไรอีกเนี่ย เมื่อไหร่จะเล่นเฟดดี้จบเฟดดี้มันน่ากลัวครับเล่นไม่ไหวหรอก ผมมาอยากเล่นในนั้นให้มันจบเว้ยมันจะได้เงินแสนเว้ย ไอ้เหี้ยคิงแม่งหมอคนดูว่าผมจะเล่นจบเหรอวะเงินแสนเดียว มันก็ไม่ได้ยากหรอกผมว่านะ หนวดไม่โกนสักแต่ลายผมอยากโกนแต่ว่าผมเก็บไว้ซดหีแม่มึงไง
แบ่งค่าซักไปขูดหินปูนบ้างไอ้ตะ
ถามหาพ่อมึงไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหินปูนมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย เกี่ยวอะไรกับหินปูน
พี่เอาเชือกฟางไปมัดแขนข้างซ้ายไว้ทำไม
พี่เอาเชือกฟางไป มัดแขนข้างซ้ายไว้ทำไม เชือกฟางพ่อมึงอะ
ทำไมลายที่แขนเหมือนนักขี้คุกเลยครับ
แสดงว่าพ่อมึงเคยไปสั่งมาใช่ไหมล่ะมึงเลยรู้ไอ้ขี้คุกเนี่ย ฮะพ่อมึงเคยสั่งมาเนี่ย
พ่อรักเองที่สุด ลูกลีคืนนี้ขอจัดให้แม่ห่มสองดอกนะลูก
เฮ้ย โอ้ยน้องใครไม่ใช่โหโดนมาตั้ง200ดูน้องพูดดิ
พี่มาลีแกก็ยกแขนแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ
ไอ้นี่น้องชายผม เออ
ไม่เกี่ยวกับลายซักหรอกทิติวุฒิ
จริงจริงทิติวุฒิน้องอันนี้ก็จริงเห็นไหม เห็นไหมไอ้น้องนี้มันรู้ ปกติผมก็ยกอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับอะไรหรอก เออ <laughs> ยกอีกแล้วอีเหี้ยยกอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย เฮ้ย ยากูซ่ากับคนคุกมีเส้นบางๆกั้นอยู่ อะไรอ่ะคิงคิงปกติอ๋อมันจะพิมพ์ว่าจริงๆปกติแกไม่ยกเอาผมยกตลอดน้องพี่ยกตลอดน่ะโชว์ใหญ่อีกแล้วอะไรวะ ไม่ได้โชว์มันยกเอง
พี่ใส่เสื้อแขนยาวได้ไหมครับ ผมกลัวดูพี่แล้วคืนนี้นอนผวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยกแขนแม่แหร่งทั้ง
คุยที่หลังกูใส่เสื้อแขนยาวแล้วไอ้เหี้ยถ้ามีปัญหามากอ่ะ เว้ย โอ้กูเหลือเชื่อ
หยอกเล่นนะครับ พี่ชายคืนนี้ขอให้หมานๆนะครับ พี่ชายสุขที่ผมรัก
อาครับน้องสุดที่พี่รักโอเค รู้เรื่องน้อง ลายแลบหน่อยยกไม่หยุดเลยเว้ยให้เอาอีกแล้ว ผมว่าผมต้องเหยียบกล้องไปแล้วผมต้อง
พี่อย่ายกเยอะกลิ่นลักแร้ทะลุจอเลย
ประมาณนี้พอละ กูทาโรออนครับรักแร้บ้านพ่อมึงอะ แขนเบาเลยนะยกไม่หยุด โอ้ OME ยังไม่เอาน้อง ไม่อยากเอาเลย ตอนนี้
เป็นอะไรกับหูฟังเหรอครับ
จะ มันซื้อใหม่ไม่ได้ก็คือผมอะชอบอันนี้ แต่ทีเนี้ยผมเปลี่ยนไปแล้วคนดูก็บอกว่าเสียงไม่เหมือนเดิมถูกไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย เสียงมันไม่เหมือนเดิมผมก็เลยเอาวางไว้ตรงนู้น ยกอีกแล้วนะอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นไรวะดูใช้แค่แขนนี้แม่งอะโอเคโอเคกูเข้าใจละกูใช้แค่แขนนี้ละ โอเคกูเข้าใจละไอ้เย็ดแม่มีปัญหากับแขนเว้ย ก็ยกมือขวาสิยกมือซ้ายตลอด
ทำไรอ่ะ
อุ๊ย สุกิจชยาพลเอ้ยสุกิจชยาพลเอ้ยขอบคุณครับ300ทำอะไรเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยาจกกับยาคูซ่ามีเส้นบางๆกั้นอยู่
ขอบคุณครับ สตรีมอยู่ครับคุยกับคนดูสัก
และแน่นอนพี่คือยาจกซูหาขยะแดกตามข้างถนน
30-40 นาทีครับ ยาจกกับยากูซ่ามีเส้นบางๆขั้นอยู่และแน่นอนที่คือ อะไรอ่ะพี่คือยาจกซู หาขยะแดกตามข้างถนนเอาหมอยใต้คางพ่อมึงอะ
ใส่แขนยาวได้ไหมน้องทรงเยอะจัดขัดหูขัดตายกแขนใส่ทำโกเฉยเลยห่อ555
ไอ้แก อะไรมันไม่ใช่โอ้โหทีหลังผมจะใส่แขนยาวมา stream ละ ไอ้เหี้ย โอ้ ทำไมนักบอลเขาสักอะไรอย่างนี้ทุกคนไม่เห็นแบบ เขาแฟนบอลเขาก็มีแต่แบบเอามาแบบพูดอะไรแบบแต่สิ่งดีๆ อันนี้พอผมสักปุ๊บก็มีปัญหาอีกอะ น่ะ ไม่ให้มันติดเว้ยมัน ไม่รู้อ่ะ คนดูชอบพิมพ์แบบนั้นแล้วผมเขินเนี่ย วันนี้หูฟังเลยมีปัญหาเนาะโอ้มันไม่ได้มีปัญหายังไงครับคุณดูไม่ยังแค่อย่างนั้นน้อง ผมก็ไม่ได้อยากยกหรอก แขนขวาเป็นอะไรครับพี่เห็นยกบ่อยจังแขนขวาก็ฝั่งนี้แขนซ้ายฝั่งนี้ ถ้าดัดฟันไม่ยิ้มทั้งไลฟ์เลยเหรอครับพี่โอ้ กูนึกว่าเอากิ้งกือมารัดแขนกิ้งกือบ้านพ่อมันเป็นอย่างนี้นะ
ที่ยกแขนบ่อยมันคันเกลื่อนขึ้นแขนเปล่าครับ
ไม่ใช่ที่ผมยกแขนบ่อยเพราะว่าบางทีแบบ ลายมันเพิ่งสักมาลายมันเพิ่งสักมาแล้วมันโดนกับโต๊ะไงมันก็ต้องยกขึ้นเพราะว่ามันเจ็บ มันเจ็บอยู่มันก็ต้องแบบถอยหลังออกมาอะไรอย่างนี้ คนดูก็แซวนิดหน่อยเอง
ทรงผมพี่มาลีมีแรงบันดาลใจมาจากบาทพระใช่ไหมครับ ตัดเสมือนเชียว
บาดพ่อมึงอะ ไม่เหมือนครับ ถ้าพี่จะยกบ่อยขนาดนี้พี่สักตรงคอเลยก็ได้ไงก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องยกอีก
ลายเฮียไอระวาต้ากูจะรั่ว
ลายเฮียอะไรวะตากูจะรั่ว ละโห บิดไปหนึ่งวันแล้วยังไม่หายเจ็บโอ้โหย
เจ๊แหม่มเฮียตุ่นได้ลูกออกมาตะลายแลบไข่หวิด
ไอ้ส่งตีน เย็ดแม่มันแทงกูยังกบเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย มันระบายแบบแก๊ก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 มันกูจะพูดยังไงอ่ะมันเป็นคนสักอ่ะ
สาวาสดีครับวันนี้ผมจะมายกแขน 24 ชั่วโมงครับ
มึงเข้าใจไหม กูเนี่ยเป็นคนโดน มันทั้งได้ตังค์ทั้งได้สักแล้วก็ได้แก๊กแก๊กแก๊กใส่กูเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมมายก
ยากุซ่ากับยาเม็ดละ 5 ต่างกันเยอะครับพี่ตะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ 50ของครับน้อง ครับน้องขอบคุณครับ30ของครับน้อง
สวัสดีครับตาบาดพระ
ครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่างรู้แล้วมึงนินทาช่างไม่ได้นินทามันคือความจริงเว้ย เอาเขาโดเนทมาก็ขอบคุณเขาผมผิดอะไรเนี่ย โอ้
ตาถาม ChatGPT หน่อยวัวลืมตีนกลับบ้านยังไง
ขยันมา ถ้าถาม ChatGPT หน่อยบัวลืมตีนกลับบ้านยังไงได้เดี๋ยวผมถาม
ลายคุ้นคุ้นหุ่นก็ใช่เหมือนเคยเห็นในแอคล็อกน้องยาหยี
ได้ครับ น่ะ มึงไปเรื่อยแล้วไปเกี่ยวอะไรกับน้องยาหยีเขาอีก มีคนเอามาโพสต์อยู่ว่าแบบไปเลื้อนน่ะไปบอกว่าผมขอเป็นครูเทพไปเม้นหาพ่อมึงนะฮะเลื้อนชิบหายเลยลูกอีเหี้ย หายเจ็บยังครับเฮียโอ้โหไอ้เหี้ยเพิ่งสักไปวันหนึ่งหยุดวันเดียววันนี้มา stream 3 วันเลยนะหายเจ็บยัง พอลายใหม่30ยกมือไหว้สวยนะครับ
กูก็เป็นช่างซักมึงอยากลองไหมกูจะเอาให้ตายเลย
มึงมาเถอะมึงมาดิ มึงมาวิ มาดิ
รอบหน้ามึงได้เจ็บแน่นินทาช่าง
โอ้ยกูไม่ได้นินทากูจะพูดตรงๆซะมันระบายสีอะเอาตรงนะเว้ยไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูเจ็บมันคือมันจะสักกวนส้นตีนอะ พี่เบนอะนะ
คราวหลังซักขึ้นหน้าทีครับ
คือ กูงงเว้ย คือคนมันคือู
ซักให้เด็กมันด
มันใส่ยาชาก็จริงขอบคุณครับ30น้องขอบคุณมากน้อง คือ
พี่มาลีไปให้ยางรถ10
ครับ
ล้อทับแทนมาทำไมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลายล้อรถเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้เรื่อง
พ่อมึงอะ ลายล้อรถพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูจะเอาคลิปที่มึงล้อหลอกไปให้ช่างดูรอบหน้าช่างมากูจะให้เขาซักรูปควยให้มึง
ไปซักกับพ่อมึงอะรูปควยอะ
นี่ stream ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงยกแขนไปแล้ว214 ครั้ง นี่ถ้า stream ยันเช้าคนดูคิดเอา
ตอนไหนวะ
อันนี้ทำ challenge ยกแขนทั้ง stream ใช่ไหมครับ
โอ้ ไม่ใช่น้องโดนมาแต่ละอย่างที่มันหาโอ้น้อง น้องก็เซลพี่เสียเกิน โอ้ยเอ็งเซล เอ็งเซลเราเสียเลยนี่หว่า
ถ้าสักขาจะขนาดไหนไม่เอาตีนมาก่ายหน้าคนดูเลยเหรือว่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นโอ้โหดูแต่ละโดดิ อีเหี้ยทำไมคิดแต่อย่างนั้นกับผมอ่ะ โอ้ ลายเริ่มล้นเสื้อเริ่มเล็กเย็ดแม่ไม่ใช่ มันก็ไม่อยากลายล้นขนาดนั้นแล้วนั้นหรอก ไม่คือผมจะบอกว่าไอ้ช่างคนเนี้ย คือ จะพูดยังไงอ่ะ คือกูเนี่ยเป็นคนโดนเขาแต่เป็นคนระบาย แล้วทีเนี้ย มึงเห็นไอ้โอ้เดี๋ยวก็หาว่ายกอีกขอนะมึงเห็นไอ้ตรงนี้ป่ะ ไอ้ตรงเนี้ยคือตอนแรกอ่ะแกสักคำว่า MALEE ถูกไหมก่อนแกจะไปอย่างเงี้ยอ่ะพอแกสักตรงนี้เสร็จแกก็วาดให้ผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วแม่งมาระบายถมดำตรงเนี้ยไอ้ตรงซอกๆเนี่ยซอกๆตัว M เห็นไหมซอกๆตัว A ข้างในตัว A อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วแม่งแบบมาเจออีกอ่ะมาเจอแบบ เจ็บแล้วเจ็บอีกอ่ะเจ็บไม่หยุดอ่ะน่าโชว์อีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยบางคนเขามาดูตอนที่สักไม่ทัน คนดูมาดูตอนผมสักทันไหมอะถ้าทันผมจะไม่ต้องโชว์อีก ถ้าไม่ทันผมจะได้รีวิวครั้งเดียว เอาไง เอา ทันไม่ทัน ไม่ทันครับไม่ทันเลยพี่รีวิวทีโอเค
ยกเป็นสอสอเลยนะพี่
<laughs> ไม่ใช่โอ้โหน้องก็แซวพี่เสียเกินยกเป็นสอสอเลยนะพี่โอ้โหโน่นนี่
อย่าสักทั้งตัวนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากเห็นพี่ใส่กกน.สตรีมกลิ่นมันออกชื่นใจ
โอ้โห ไม่ใช่พี่ก็ไม่อยากอย่างนั้นหรอก
ช่วยด่าไอ้เปลวให้หน่อยครับพี่
ทันดูจนจบตี 5ช่วยด่าไอ้เปลวเขาหน่อยครับพี่ไอ้เหี้ยเปลวลูกอีกะหรี่แม่มงตายชาติเปรตไอ้ชาติหมาลูกอีกะหรี่ต่ำซามแม่ขายหี
รีวิวไลน์หน่อยครับเฮีย
น่าเห็นไหม เห็นไหมก็มีแต่คนอยากให้ผมรีวิว ได้ครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับสารซื้อของครับน้อง
สักได้แต่อย่าแอคขอร้อง
เอาอีกอะ ไม่ได้แอก สรุปให้ผมรีวิวใช่ไหมนี่
เฮียแนะนำปรับกล้องลงไปที่แขนเลย ถ้าจะยกบ่อย
<sighs> ผมยกก็ผิดเว้ยทุกทีผมก็ยกมืออยู่แล้วนะเว้ยคนดูมันไม่เกี่ยวกับลายเลย
พอลายเริ่มล้นคนก็เริ่มเรื้อน
เออฮะ หมายถึงใครนี่หมายถึงคนดูหรือว่าผมเนี่ยที่ดูมาเนี่ย อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง
ลายแหลบขนาดนี้ใส่เสื้อกล้ามเลยครับ แต่ระวังลายตรงจักแร้แหลบนะครับ ได้ข่าวว่าถมดำ
ผมดำพ่อมึงอะไม่ใช่
ดูไปดูมาผมว่าพี่คล้ายๆนายอั๋น
ฮะ เหมือนเหรอ แล้วกูถอดหูฟังดิ
แรงบันดาลใจลายซักมาจาก
ไม่เหมือนอะ
QR Code ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ตรงรุ่นพ่อมึงอะตรงรุ่นแม่มึงอะ
อย่าลืมซื้อยาแก้ปวดมากินนะครับ วันนี้น่าจะปวดแขน
โอ้น้องกระแสพี่เสียเก
ทำตัวทรง
ิน
A แต่ตัวไซส์ XXL
อะไรผมไม่ได้ทำตัวทรงเอ ก็ถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหม
คำว่าพรุ่งนี้เจอกันพูดกี่ครั้ง
ขอคนละไลน์ได้ไหมครับ
แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าเปล่าตะกูถาม
เฮ้ยไม่ไอ้คำว่าพวกเนี้ยเข้าใจอันนั้นนะผมก็ขอโทษก็ผมบอกแล้วว่าผมระบมเต็มตัวแล้ว
อิทธิกรอ่านแชทหน่อยครับ
แล้วทีเนี้ย
อยากเห็นพี่มาเล่น ROV
ผมก็ไปดูหนัง เสร็จปุ๊บก็กลับมานอนก็มากลับบ้านกันประมาณ3 โมง 4 โมงเย็นแล้วแล้วก็ว่าจะตื่นประมาณทุ่ม 2 ทุ่มแต่มันระบมมันเจ็บไง
สักปากดำให้ดูหน่อยครับเฮีย
เฮ้ย สักปากดำให้ผมสักปากดำจริงเหรอ ถ้าให้ผมสักปากดำไหนกดถูกใจสัก2,000ถ้าไม่ถึง2,000
ลายเริ่มมาวาจาเริ่มมีลีเอ้ย
ไม่สัก นับ1 ถึง 10 1 2 3เดี๋ยวนี้มารยาทงามเนาะว่าตลอด4
ด่าไอมอนให้หน่อยครับ
5 6
มันติดหีจบลืมเพื่อน
7 8 9 10ด่าไอมอนให้หน่อยครับมันติดหีจนลืมเพื่อนไอมอนติดหีลุยกะลี่ มันไม่ถึง
ลองค้นหาดูครับ
อยู่แล้ว
ลายแบบนี้คือคนโดนเย็ดตูดไปแล้วครับ
ไม่ถึงครับ พ่อมึงจะให้กูไปสักปากดำเนี่ยนะ
ด่าเพื่อนไอให้งดเหล้าหน่อยครับ แดกจนตับแข็งหมดแล้ว
ไอ มึงเลิกเหล้าหน่อยดิมึงแดกจนตับแข็งหมดแล้วเนี่ยมึงไปหาหมอเลยนะ ไปหาหมอพามันไปหาหมอหน่อยนะ ไม่ถึงนะ
ตาเอ้ยเดี๋ยวนี้หาสัก QR code พร้อมให้น้องๆในสตรีมสแกน
รูปสม่ำเสมอ
donate เลยเนาะดีจริงๆ
โอ้คนดูเลิกโดไปเรื่อยเถอะผมขอร้อง มือนี้ต้องจับเมาส์มือนี้ต้องจับดูด
ต้าครับขอได้ไหมโกนหนวดโกนเคราหน่อยได้ไหม
เอาได้กูให้กูโกนหน้า stream เลยไหมจะได้จบๆเอาไหม กูจะโกนให้มึงดูเลยเอาไหม ไอ้เหี้ย
สักขอบตาให้ดูหน่อยครับ จะได้รู้ว่าเพิ่งออกมาจากคุก
ไอ้เย็ดแม่งเป็นเหี้ยอะไรก็หนวดเข่ากูเนี่ย อ่ะกูเดี๋ยวกูมาแป๊บ
รีวิวลายซักที่ฟันหน่อยครับลายซักฟันสีเหลือง